เล่มหนังสือที่สั่งในตะกร้าเนี่ยมีขนาดเท่ากับหนังสือในรีวิวไหมนะครับในตะกร้ากับในรีวิวขนาดเท่ากันเลยครับก็คือเป็นขนาด A5 นะอันนี้เป็นหนังสือตัวบทแผนผังมาตราสำคัญตัวนี้ใช่ไหมครับขนาดเท่ากันเลยนะคือผมรีวิวยังไงขนาดที่อยู่ในตะกร้าก็คือเท่ากันหมดเลยเพราะมีขนาดเดียวนะครับตัวบทแผนผังตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นขนาด A5 ขนาด A5 นะถ้าเอาผมจะเทียบให้เห็นภาพชัดแล้วกันอันนี้ผมจะเทียบกับกระดาษ A4 นะอันนี้คือกระดาษ A4 นี่ขนาดหนังสือมันจะอยู่ประมาณนี้ของกระดาษ A4 โอเคไหมครับอันนี้ก็คือขนาด A5 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสั่งไปในตะกร้าก็จะได้ขนาดเท่านี้เลยนะครับก็สำหรับตัวบทแผนผังตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับก็ตัวนี้นะครับจะมีข้อดีอยู่2อย่างที่ผมแนะนำให้เด็กนิติเสมอก็คืออย่างแรกก็คือเอาไว้ดูมาตราสำคัญของแต่ละเรื่องแต่ละวิชาที่เราเรียนเพื่อเราจะได้เอาไปเก็บเกี่ยวในการท่องหรือว่าในการทำความเข้าใจเพิ่มเติมในมาตราสำคัญได้เพราะว่าในตัวบทแผนผังมาตราสำคัญตัวนี้นะครับเขาจะมีมาตราสำคัญบอกไว้หมดเลยนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยมาตราสำคัญพร้อมกับหัวข้อเรื่องตรงนี้นะครับแล้วเปิดมาข้างในมาตราเนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งแยกเป็นองค์ประกอบแบบนี้อันนี้จะมีแค่เฉพาะมาตราสำคัญนะครับจะไม่ใช่ประมวลกฎหมายนะจะไม่ได้มีแบบทุกมาตราของแบบอย่างเช่นอันนี้กฎหมายอาญาก็ไม่ใช่ทุกมาตราของกฎหมายอาญานะแต่จะเป็นเฉพาะมาตราที่สำคัญเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็ดีต่อเด็กนิติเพราะมันจะทำให้เรารู้ไงว่ามาตราไหนบ้างที่เป็นมาตราที่สำคัญเนาะและอีกอย่างนึงก็คือพอเปิดเข้ามาอ่านข้างในเนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัวแผนผังแบบนี้นะครับก็คือในแต่ละมาตราเนี่ยเขาจะแยกเป็นองค์ประกอบแบบนี้มาให้นะครับทำให้เราเวลาอ่านทำเข้าใจเนี่ยทำเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะก็อันนี้ก็แนะนำแล้วกันสำหรับใครเรียนกฎหมายอยู่ถ้าใครยังไม่มีนะครับแนะนำว่าให้มีติดไว้นะครับซื้อเป็นเซตไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อเฉพาะที่ตัวเองเรียนอยู่ก็ได้ก็มีทั้งแพ่งพาณิชย์อาญาวิแพ่งวิอาญามีครบนะฮะก็สามารถดูได้ในตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับอันนี้เป็นอัปเดตแก้ไขล่าสุดเรียบร้อยแล้วด้วยนะ